สวัสดีครับผมมื้อนี้กะ อ่าเจอกับสุริโยคนโกสุริโยบันทานะครับมื้อนี้จะย่าง อ่าหมูสามชั้นกับ อ่าไส้อ่อนนะครับ ตอนแรกนะครับเราซื้อมาจากตลาดอ่าล้างก่อนนะครับ ล้างก่อนแล้วก็เพื่อที่จะ อ่าซอยให้มันเป็นชิ้นจักหน่อยๆนะครับ เพื่อเราจะจะหมักนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าเฮ็ดไส้อ่อนก่อนนะครับ ไส้อ่อนมันจะเป็นพวงๆนะครับเราบ่ต้อง อ่า ตัดสไลด์ปานใดก็ได้นะครับ เพราะว่า ตอนเราไปย่างนะครับ มันจะเป็นฟูๆขึ้นนะครับ ให้มัน อันนี้ รู้สึกว่าแม่ครัวก็สิเป็นหวัดเป็นไอจักหน่อยนะครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงเมื่อคืนก็ ฝนตกเบิดคืนนะครับมื้อนี้ก็ ฝนรินย้อยอยู่เบิดมื้อคือกัน ไส้อ่อนเรียบร้อยนะครับ ไส้อ่อนเรียบร้อย เดี๋ยวที่นี่ก็จะเป็น หมูสามชั้นครับ ล้างก่อนนะครับ ซื้อมาจากตลาดอาจจะเพิ่นก็ว่างๆใส่ถุงใส่ถุงใส่ปืนใส่หยังมานะครับ มันอาจจะ บ่สะอาดพอเนาะ เรา ล้างก่อนจักหน่อยหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะ มาเฮ็ดเป็นชิ้นที่ ให้มันพอดีที่เราจะย่างนะครับ อ่าชิ้นมันก็ยาวเติบเนาะ หั่นเกือบครึ่งหนึ่งพู้นละนะ ทีนี้เราก็มา อ่า หั่นแผ่ออกให้มัน บางกว่าเก่านะครับ เพราะว่ามากับมันมันจะ หนาโพด คันมันหนาหลายเดี๋ยว มันสิสุกบ่ทั่วถึงเนาะ ยามเราไปย่าง มื้อนี้ก็ไปจัดมา อ่าหมูสามชั้นโลนึงนะครับ กับ ไอ้ไส้อ่อนครึ่งโลนะครับ ไปตลาดมาสดๆร้อนๆ อ่ะรอสักครู่นะครับ หลายเติบโลนึง เบิ่งทรงมีดก็คือสิบ่ค่อยเข้าปานใดนะครับ เมนูวันหยุดครับหา ว่าจะ ย่างใส่ย่างหมูสามชั้นกับตำบักหุ่งว่าซั่นเนาะครับมื้อวันหยุดก็คือสิแบบว่า คือสิทรงเป็นตาแซ่บอยู่หั้นนะ กับผู้ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ปานนี้ผู้อยู่ไร่อยู่นาก็สิแม่น เริ่มหาไถหุนาตกกากันละมั้งผมว่าเนาะ หนีออกจากบ้านโดนก็บ่เห็นนำเพิ่นจักเพิ่นพากัน เฮ็ดหยังแหน่ เมื่อหั่นเป็นชิ้นเสร็จนะครับบัดนี้ก็จะถึงขั้นตอนการหมักนะครับ ในนี้ก็มีกระเทียมกับใบผักชีนะครับแบบว่าเราจะ ตำรวมกันนะครับเพื่อที่จะ จะหมักให้มัน มีกลิ่นหอมนะครับบ่คาว ก็สิโขลกๆให้มัน ละเอียดเติบนึงนะครับ กินผักชีกับกินกระเทียมก็ เริ่มออกแล้วนะครับ จะเอามาใส่ที่ หมูเฮานะครับที่จะเอาไปย่างนะครับ กระเทียมกับผักชีให้มันหอมนะครับ และที่นี่เครื่องที่เราจะใส่นะครับอันนี้ เป็น น้ำตาลนะครับ ใส่ซอสนะครับอันนี้ใส่ซอส จุบ ใส่ซอสเข้าไปนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับใส่น้ำปลาต่อ น้ำตาลพอหรือเปล่าอันนี้ผงชูรสป่ะ อ่ะใส่ผงชูรสอีกจักน้อยหนึ่งนะครับ เพื่อความนัวเพิ่นว่า ทีนี้ก็น้ำตาลนะครับ ช้อนหนึ่งผุนละก็ได้นะครับกับเนื้อโลหนึ่งช้อนกว่าๆเนื้อหมูโลหนึ่งกับใส่ก็ใส่ไปช้อนหนึ่งคือกันนะครับ ทีนี้เราก็ ขยำมันเข้ากันนะครับให้มันเข้า เข้าเครื่องเข้า น้ำปลาเข้าไอ้ เครื่องตำเฮานะครับ แล้วก็สิได้ปล่อยหมักไว้จักคราวหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปสุมไฟก่อน นะครับสุมไฟสุมหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จังสิได้ ย่างกันต่อนะครับ สูตรนี้นัวครับนัวแซ่บแท้ๆ สามชั้นเสร็จแล้วก็ มาของไส้อ่อนนะครับ ไส้อ่อนนี่เวลาไปตลาดบ่แม่นไอ้ซุ่มเป็นขาวๆนั่นนะครับอันนั้นมันบ่แม่นไส้อ่อนนะครับมันเป็น มันเป็นไอ้นั่นมันเป็นไส้แก่คันไส้อ่อนมันสิเป็นสีแดงๆแบบจังซี่นะครับอันนี้เขาจังเอิ้นไส้อ่อนเวลาเฮาย่างมันจังสิเป็น อ่า พองๆขึ้นมานะครับ อ่าเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวบัดนี้เราก็จะได้ไปสุมไฟนะครับ ครับผมบัดนี้ก็จะฮอดขั้นตอนสุมไฟนะครับอันนี้อันนี้เป็นก้อนแก๊สนะครับซุมื้อมันบ่มีขี้กระบองแล้วนะครับอันนี้ก้อนแก๊ส อ่ะอันนี้เตาถ่านเฮาพร้อมนะครับกับ อ่าถ่านนะครับ อ่ะมักลาถือไว้ อ่ะถ่ายถ่ายถ่ายดูด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
ล้างมือก่อน
โอ้ยเนาะ ลูกชายแสบมือนะครับเฮาก็ พอดีเมื่อคืนฝนตกนะครับถ่านก็ ซุ่มๆเนาะคือสิติดยากอยู่คือใดบ่ สุมไฟบ่ติดปฏิอายสาวด้วยเนาะก็ได้ อ่ะ เอาก้อนที่มันแห้งใส่อ่ะถือดีๆก็ได้ อ่ะตายเนาะ
อันนะครับแล้วก็ใส่ถ่านแล้วนะครับ
อ่ะว่าไว้บักลาว่าไป
แล้วก็ใส่ถ่านเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะพอครับ ทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ใส่นะครับแล้วก็จุดไฟครับ
ปึ๊บอ่าอันนี้ก้อนแก๊สนะครับมันจะเป็นแบบนี้เนาะคันตะกี้ท่านไป ขี่กระบองบานเฮาก็ มันก็จะเป็น หยังก็มีควันดำๆเนี่ยแต่ว่าซุมื้อนี้มัน สมัยใหม่กว่าหันนะครับ แล้วก็
แล้วก็ใส่เรื่อยๆนะครับจน่กว่าจะพอ
ใส ไฟมันเต็มเตาโหลดนะครับเพราะว่าเฮา อ่ามันมีมันมีสูตรการย่างมันอยู่นะครับแต่ว่าเฮาใส่ถ่านหลายแต่ว่า เฮาก็บ่ต้องไอ้นี่ ถ่านผมก็ซูมน้ำละเมื่อคืนกับฝนตกแห้งนะครับ เอ้ย อ่า อ่านะครับนี่ก็ เกือบเต็มเตาพุ่นละ
แล้วก็พอ
เก็บเครื่อง
พอแค่นี้ครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บเครื่องมือกันเดี๋ยวรอกันอ่าถ่ายไปเลยแหละ
แต่ว่าพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยกไปข้างในก่อนนะครับ ว่าแต่อยู่ข้างนอกก็ไม่รู้ครับ ก็รอก่อนนะครับแป๊บนึงครับ
อ่าฟ้าครึมๆนะครับมื้อนี้เดี๋ยวฝนสิตกห่ำนะครับเดี๋ยวยกเข้าไปข้างในบ้านแล้วกัน อ่า อ่ะท่าน เอ่อ ส่งสิติดยากนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้บ่เป็นหยังเฮามีพัดลมนะครับเดี๋ยวเอาพัดลมซอยเป่านะครับ เอาพัดลมซอยเป่าให้มัน
แล้วก็เปิดเบอร์สองนะครับแล้วก็เอาเป่าครับ เอาไว้ไกลๆด้วยนะครับถ้างั้นมันจะนี่ครับ
เอาบักลาถอยถอยออกมาจาก
เพราะว่ามันจะมีจุด จุดจุดสี สีส้มๆนะครับมันจะร้อนครับก็เลยต้องหนีออกมาครับ
เดี๋ยวเมื่อไฟติดตอนจะย่างเดี๋ยวจะ ต่ออีกที่นึงนะครับ อ่าที่นี่เมื่อไฟพร้อมแล้วนะครับ อันนี้คือ อ่าย่างหมูสามชั้นนะครับปกติมันจะไหม้ง่ายนะครับอันนี้เขาจะมีเป็น เป็นอ่าสเตนเลสเอามาม้วนๆนะครับคันแม่นน้ำบานเท่ากับเป็นอ่ากระปีบน้ำมันก็ได้นะครับเอามาเจาะเพื่อที่จะครอบลง แบบว่าหมูสามชั้นก็คือมันจะไหม้ง่ายนะครับอ่ะถือไป
แล้วเราก็เอาหมูใส่เลยนะครับ
เราจะเอาหมูใส่ก่อนนะครับเอาหมูสามชั้นใส่ก่อนเดี๋ยวใส่ ไปที่หลังนะครับ เอาถ่ายขึ้นมาข้างบน ถ่ายขึ้นมาข้างบนให้มันเห็นไอ้ใส่หมูเนี่ย มันเห็นใส่หมูป่ะ
ก็เห็น แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเต็มถ้าเต็มเราก็พอนะครับ
สูตรนี้เลยนะครับมันจัง บ่ไหม้นะครับมันจะยดลงไปยดเลยนะครับแต่ว่าบ่ไหม้นะครับ เดี๋ยวเมื่อ เสร็จสิ้นพิธีฮอด ผ้าขาวเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกที่นึงครับ อ่ะนี่นะครับ ยศได้ตามสบายบ่เป็นหยังนะครับ <coughs> นี่นะครับผมถึงว่าน้ำมันมันจะหยดลงนะครับแต่ว่า อ่าด้วยความสูงของ อ่าถังที่เอามาใส่นะครับก็บ่ไหม้นะครับ อันนี้คือเป็นสูตรง่ายๆของ การย่างหมูสามชั้นนะครับคันสันเฮาก็ต้องไปหาก้อนอิฐก้อนดินมาตั้งยุ่งยากนะครับเดี๋ยวมันจะตกลูก ปล่อยปล่อย ใส่นะครับถ้าไฟพอดีมันจะ มันจะพองๆนะครับอันนี้คือ ไฟถือว่าได้นะครับ ถือว่าดีนะครับ อ่าใส่กับ เนื้อที่ย่างออกไปหนึ่งชุดแล้วนะครับ อันนี้ขึ้นใส่เป็นชุดที่สองนะครับ ใส่กำลังจะ พอดีอีกชุดหนึ่ง โอ้ยจั่วอะไร อ่าใส่นะครับยังยาวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใส่เฮายังได้อยู่นะครับอันส่วนที่ ใส่อ่อนเบิดแล้วนะครับยัง ยังหมูสามชั้นนะครับอันนี้ส่วนที่ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้กำลังฟันมะฮุงตัว เพิ่นแม่ค้าเก่านะครับ แม่ค้าเก่าแถว บ้านขวานะครับ แต่ว่าตอนนี้มีอันผู้ตัวหน่อยๆ มาวุ่นวายนะครับเอ้ยปักละเอ้ยจิโบเอ้ย ขี้มูกอีเลย เบิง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 กล้องแน่ปักละ เอ้ย <laughs> ขี้มูกเริ่มเลียอยู่ <laughs>
ถุงขยะมานะ
อ้าว ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับนี่ละคือ อ่าหมูสามชั้นกับไตอ่อนนะครับตำบักหุ่ง จางเทเลยล่ะครับ นี่ไอ้คนหน่อยเอ้ย เบิ่งกล้องจักบาทนะลูก
No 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 no
เอ้ยนี่นี่นี่
ดูดู
ว้า คนขี้ดื้อบ่เบิ่งกล้องเลยวะ
No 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 อย่าเพิ่งกิน
เนี่ย มากินเบิดหน่วยเลยบอกล่ะ บ่ปอกเลยบ่ ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ